จะสิ้นเล่นเกมอะไรไม่รู้ อืมเล่นนี่ ฟันแบทเทิลซิมูเลเตอร์ อืมอืมช้ำช้ำไป มา โอ้ ศึกลูกศิษย์พระเจ้าตากสู้กับลูกศิษย์ ลูกศิษย์ไม้กระเขน เอา ลูกศิษย์เทพเจ้าตากลูกศิษย์ไม้กระเขนสู้กันแล้วพวกดูสิ เชี่ยว ดู ลูกศิษย์เทพเจ้าตากเอาไง เทพเจ้าตากโอ้เหลือจำนวนเยอะมาก ตอนนี้ลูกศิษย์ ไม้กระเขนจะตายกันหมดแล้วดูพวกมันอู้ดูนี่ ดูนี่อู้ช่วยด้วยฉันกำลังตายแล้วช่วยด้วย ดูนี่ อ้าว เอาโดนมีดปักตูดตายโอเค โอ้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 เอาแล้วเอาแล้วเว้ย เอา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 ไม่ไม่ไม่แอะ เอ้ยเอ้ยเอาเดี๋ยวรอดรอดนะหนึ่งสู้สองก็สู้ เอาสามแล้วสู้สาม ปักหลังก็ตายปักโอ้ยปีต่อย ฟัง Battle Simulator จำชื่อแทบไม่ได้แล้ว ไม่ได้ เอานี่เลยไหมลูกซอง โอ้ลูกศิษย์พระเจ้าตาก ส่งลูกซองมาเป็นลูกศิษย์พระเจ้าตากของรายได้อันดับหนึ่งของไม้ลูกศิษย์ไม้กระเขนตอนนี้ลูกศิษย์เทพเจ้าตากตอนนี้ลูกศิษย์พระเจ้าตากอ้าวลูกศิษย์พระเจ้าตากโคตรตายโคตรไว สงสัยต้องอยู่ไกลกว่านี้แผ่ไปพวกเรายิง โร เทปยิง ยิงไปหมดแล้วโลกันได้แต่อันนี้ไม่มีกัน ไป ไปยิงไปแล้วไม่ไม่เอาตายก็เลยเอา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 ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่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  ไม่ ไม่ ไม่เออ ไปจะเออ แกะ จู ปากโกจิกะจู โก อ้าว บ้าเลย ไม่ ทำคลิปมาสามนาทีอยู่นะ โคตรเยอะ นี่แหละนี่ดีกว่าผมไปถูกซิมูเลเตอร์มันพูดมันก็ถูกซิมูเลเตอร์
Getting Over It two just released.
โอ้โอ้ขี้เปื่อย เพลงขี้เปื่อยเลยนะขี้เขาอะ รู้ไงอะโอ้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  อะไรเนี่ย ให้มันหักไง แล้วตึกอะเดี๋ยวดูดิ ตึก เขาหักหักไม่ได้อะ เอาพีซีหักได้ไหม เอาแต่ เขาซ้ำ แต่ ซ้ำ อืมแตก สะใจมาก มันจะทำทำไป ตีอืม อืออืออือเอ้า อี แตกเลย อุ้ยอีเข้าไปเลยแตกไปเลย แตก อืม อีโคตรอีก ทำสงครามดิ ไม่ไหวเลยเอาติดกล้องป้า อืมกดได้ละ ว่า เนี่ยมันก็จะไม่มีวันจบ ตายหมดก็เสกไหมจริงไม่ควรเสกก็ได้ไม่เสกก็ได้ ถ้าอืม ฟอร์เรนโซเดอร์บัตร มาฟอร์เรนโซเดอร์กับ สตีสตีโซเดอร์ นี่มันจะแล้วไป ไปสตีโซเดอร์ดีมัน แป ไปไปไปเดินไปวิ่งไปสิมัน เจอ จัดการตัวบ้านนี่ ไม่ได้นะไม่ไม่ อืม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  โอ้ น้อยเออเออลูกศิษย์ก็โดนยิงไป เยอะเกินเจอ ต้องมีพวกนี้ ต้องมีระเบิด ระเบิด อาร์ พี จี อืมยิงไป ยิงด้วยกันไปเถอะ ยิงด้วยไป เยอะเยอะ ไป หยิบมาแล้ว อีกอะไรอีกพวกน้อยหน่อยว้า แบะ เฮ้ย ไม่ ได้มาแล้วติดกับพวกมัน แอดมินก็ไม่เดียวกัน ไม่ได้นี่วะ อีไอ้เหี้ยเออ ไอ้ เร็ว เลี้ยงมัน เออคน อย่า อย่า อย่าอยู่ใกล้ออกไป อย่าแขนขาดแกระวังสุดเลย อย่า แกส่วนอีนี่ อืมเราทำงานแล้ว เรียบร้อย บุ๊ก จะถือปืนแล้วก็กดยิงที่กดยิงเขียนบุก โบ มันเดินมาแล้ว มี sniper ไหมเนี่ยใครมี sniper มั่ง โอเคมา แดนนอสไลเออร์ แดนนอส เอส วี ดี เอส วี ดี ดูเข้ามาดิใครมันยิงอีอืม เดี๋ยว ใครยิงอ่ะ ไอ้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  อะไรอ่ะ ใครยิงกันอ่ะ ใคร ยิงอ่ะยิงไม่ยิง แน่นอนพวกนี้ สรุปใครมันยิง ด้วย บึ้ม บึ้มจบๆเลย